สบายดีตอนเช้าพี่น้อง จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นมากะก็เลยมาขั่วซี้นหมูใส่กะหล่ำ ขั่วซี้นหมูใส่กะหล่ำ นี่ก็แซ่บอยู่ บ่ฮู้แนวสิกิน น้องลุง น้องลุงกินข้าวกับหยัง ซี้นไก่ กินกับน้อง มื้อนี้วันจันทร์วันครูแห่งชาติลาว เขาพักเด้อพี่น้องเด้อ เขาพัก มื้ออื่นจึงได้ไปโฮงเฮียน เอื้อยข้อยก็อาบน้ำสิเสริมสวยเด้อ เอิ้นน้องมากินข้าวนำแหน่ลุงเอ้ย
ไปซื้อเครื่องสำอาง
ป้อนแล้วน้องบ่กินอ่ะ มึงใส่
บ่มีเด้ เครื่องสำอางข้อยก็มีส่ำนั้นแหละ
บ่ เครื่องสำอางข่อยครีมพร แค่นั้นแหละ
พรข่อยทาบ่ได้ ข่อยเป็นสิว
ทาพรในแนวอื่นข่อยทาบ่ได้
สิวขึ้นโลด ทาเทื่อหนึ่ง ชมเทื่อหนึ่ง เห็นบ่ พรของเจ้าเหลือ ข่อยลองมาป้ายใส่หน้าข่อย ขึ้น 4-5 เม็ดเลย
เออ เดี๋ยวจะไปหาซื้อเซรั่ม
ทาบ่ได้เลยพรนี่ อย่าฟ้าวป้อนมันลูกหมาน่ะ กินอิ่มเจ้าก่อน ปั้นข้าวแล้วแล้วก็แล้ว ขั่วหมู กินนำแม่บ่ คือส่ายหัวดอกเด็ก โอ้ย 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 แล้วของขวัญครูค่ะ ยังบ่แล้วอยู่ เฮ็ดซะเด้อ มื้ออื่นหาเอาไปให้
เขาบ่ได้ระบายสี
เอาคือบ่ระบายมันงามซะก่อน
มันระบายแล้วเจือหยัง
พออีก ระบายก่อนแล้วก่อนจั่งพับ ก่อนสิพับก็ระบายซะก่อน
มันระบายแล้วเจือมันหยัง
สมเพชนางหนา
เอาบ่เข้าใจบ่ ระบายก่อนเฮ็ดหั้นนะ
ย่านครูบอกโอ้ยสันดาน
อันนี้คือเห็ดส้มอีกดอกหนึ่ง เห็ดส้มอีกดอกหนึ่ง
เห็ดชี้นั่นชี้นี่หรอวะเห็ดใบไม้ใส่น้ำ เห็ดงามๆ
เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า มีบ้านมีรถเป็นของ มีบ้านตัวเองทำไมจะไม่มีความสุข
เนี่ย บ่ให้เขาเอาให้ได้จังได๋
เกาะอยู่
เกี่ยวอะไรผัวเมียมาอยู่ด้วยกัน
จับแป๊วๆอยู่
เอาไหมอ่ะ
น้องกินเหรอ
กินยังมาเด้ปากเนาะ
หันไปไหนเหรอ
ป้อนคำหนึ่งแล้วก็แลนป้อนคำหนึ่งแล้วก็แลน เมฆ เป็นหยัง ลูกกินไก่แม่กินหมู
หนังหนามึงน่ะสิบ่เฒ่าบ่อีสันดาน
เฒ่าก็เฒ่า ถ้าเกิดก็เฒ่าไปหรอก เอาเป็นยังลูก โอ้ยช่วงยากจะได้กินข้าวนี่เนาะ
กินข้าวเป็นชอบ
อาบเนี่ยน้ำค่ะ เมฆเอ้ย แม่ มากินข้าวหน่อยลูก มา ไม่ไป เที่ยวมาเที่ยวมากินข้าวแน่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  มาเร็วไปไปไปขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถเล่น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  เล่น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 ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ พอขึ้นรถแล่นมาเลยนี่ ขึ้นรถขึ้นรถ เอากินข้าวบัดนี้กินข้าว กินข้าวก่อนอิ่มก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปได้อลูกอ่ะอันบ่อิ่มบ่ได้ไปบ่อิ่มบ่ได้ไปเอาอ้ำ
บ่กินเลยอย่าบังคับปะนานบ่อยากนะ
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำ อันนี้ อ้ำ อ้ำแล้วบ่ได้ไปสินะนั่งรถ
น้ำล้นเด้อท่านผู้ชม
นั่งรถบ่ได้ไปดอก นั่งรถบ่ได้ไป เอาข้าวให้กินบ่กินเนี่ย บ่ไป กินหรือบ่กิน
เรือกินบ่เมื่อคืน
เอาเอา
เรือกินเลยเนาะ
มันคือนี่จักจะขวดเนาะ
เย็นอยู่บ่ลูก
รอบแรก8มันบ่
พ่อแม่จะอิ่มละ
แจ็คเขาก็ลืมเลย เป็นลางปลายหมดละ
ว่าตุ พูด
ไม่รับหูรับตา อืม
เอาไปเด้อพี่น้องคลิปนี้กัน อิ่มแล้วบ๊ายบาย